อ่ะพี่น้องครับ หลังจากที่ ผมมาดูวันนี้ผมพาช่างนะครับ หรือว่าเรียกช่างมาดู หรือว่ามาตีราคาพี่น้อง ว่าช่างเขาจะตีราคาเท่าไหร่ครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผมไร้สังกัดดังซึ้งฮะ เดน รั้ว ขุดสระ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะ มาฟังด้วยกันนะครับ ทำก็จะ ประมาณนี้ฮะน่าจะอยู่เสานี้แหละนี่น่าจะอยู่เสานี้ นะครับ ทำปีกสักหน่อยนะเนี่ย แล้วก็ดูวางแผนไว้เดี๋ยวเราคุยกับช่างนิดนึงนะครับว่า จะ ได้ ประมาณไหนจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ มาดูกันครับพี่น้องครับ พังนะครับแดนมันพัง ก็ตามที่ผมบอกนะครับพอดีเราอยากให้มันตรงนะ ตรงนี้ก็เลยมันอาจจะ ติดเกินไปนะครับ นี่ฮะสูบสระออกแล้ว แต่ปลายังเหลืออยู่นะ เดี๋ยวเรามารอ คุยตกลงราคากับ ช่างรอช่างมาครับมาหรือยัง ช่างมาแล้ว ช่างมาเลยนะครับ แต่ก็อาจจะรออีกคนหรือเปล่า นะฮะเพราะว่าตรงนั้นให้อินลงมาหมดเลยครับพี่น้อง ก็คือตัวนี้เราจะ เทปูนไว้อยู่นะครับ เนี่ยเทปูนไว้อยู่แต่ว่ามันพอมันพังปุ๊บมันก็จะล้มแล้วเพราะว่ามันไม่ลึกนะครับแต่นี้เราก็จะทำใหม่ กั้นเลยฮะ กั้นเลย เพื่อที่จะไม่ให้มัน ดินมันพังไปฝั่งนู้นไงนะครับ ขอบอกนะครับขอบอกว่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เป็นของเรา นะครับฝั่งสระเนี่ยเป็นของเราฝั่งโน้นเป็นของเขา นะครับแต่เรา กั้น นะครับเรากั้นเพื่อที่จะไม่ให้มันพัง เพราะหนึ่งก็คือ เราต้อง เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลา นะฮะ ก็ถ้าดินมันพังสไลด์ไปพวกเสาพวกอะไรเนี่ยมันจะพังลงหมดแล้วเนี่ยตึงหมดแล้วครับเอ็นหมดแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8หลักหลักที่8ก็ตรงอยู่หลักที่7นะเอ็นตัวนั้นไม่มีลวดยึดด้วย นะครับมันก็เลย เอ็นกว่าเขาเลยนะฮะหลักนั้น เนี่ยเราสูบไปเรียบร้อยแล้วนะสระแต่ยังมีปลาอยู่นะ โน่นเห็นไหมครับปลามันยังขึ้นอยู่เลย นี่แหละครับที่ผมเคยบอกว่า เคยลงคลิปไปเรื่อยๆอยู่ว่าการขุดสระนะครับ ต้องเว้นระยะนะครับตัวนู้นขุดลูกหลังเห็นไหมต้องเว้นระยะนิดหนึ่งนะตัวนั้นก็ประมาณ3เมตรกว่า นะครับประมาณ3เมตรกว่าตัวนี้ น่าจะติดแดนเลยฮะเพราะว่าชานมัน เท่ากับตัวนั้นเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหม เนี่ยน่าจะอยู่ติดแดนเลยปากขอบสระนะครับ ก็ เป็นที่มาของมันพังลงนะครับ ตอนนี้เราก็ ให้ช่าง นะ มาตีราคา หรือมาวัด เพื่อที่จะ หารือร่วมกันว่า ทำยังไง ทำแบบไหนช่างเขาจะได้ตีราคามาถูก นะครับ เราก็ต้อง ทำ ก่อนะ ก่อสมมุติว่าเสาเนี่ยนะครับเสาแบบนี้ก็เอาเนี่ยฮะเสมอนี้เนาะ นะฮะ บางทีอาจจะได้เอาเสาออกก่อน นะครับเอาเสาออกก่อนเพื่อที่จะเทเป็นคานขุด เทเป็นคานลงไปนะครับ แล้วก็ก่อขึ้นมาสักลวดอีกเส้นหนึ่ง นะครับสักลวดอีกเส้นหนึ่ง สูงนะสูงกว่านิดหนึ่งนะครับ มาประมาณเสานี้หรือเปล่า ประมาณเสานี้พอได้หรือไม่ เจอประมาณเสานี้ นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8เราน่าจะทำไปถึงต้นที่10นะครับของนู้นต้นที่10ก็ประมาณสัก น่าจะ10กว่าเมตรอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอช่างฮะ นี่ เนี่ยเห็นชัดเจนว่ามันพังลงฮะ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยคือ เสาพวกนี้ก็จะล้มหมดเลยนะครับ ที่เราทำกั้นไว้ไม่ใช่อะไรพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้วัวควายเยอะนะ มันก็เลยต้องทำกั้นไว้เพื่อที่จะไม่ให้วัวควายมันเข้ามานะครับ ก็ ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็ไม่ได้คุ้มหรอกแต่ว่าก็ต้องกันนะครับก็ต้องทำ นะฮะ โอเคนะครับรอติดตามครับผม ว่าจะคืบหน้าไปแค่ไหนราคาได้กันเท่าไหร่ก็ รอติดตามครับ